มาพร้อมกับไฟเรียบร้อยก็คือสวยงามแน่นอนค่ะ ตัวนี้เขาจะเป็นบานเฟรมอลูมิเนียมสี champagne gold ค่ะ ข้อดีก็คือว่าเขาจะไม่ได้ทองมาก ก็คือเหมาะกับสไตล์ luxury เพราะว่าหลังนี้ลูกค้าก็เป็นวัยรุ่นเนาะ ก็จะชอบอะไรสีประมาณนี้ ตู้เสื้อผ้ามีแค่นี้เหรอ ไม่พอเลยค่ะ นี่เลยค่ะ นี่ก็คือตู้เสื้อผ้าที่เพิ่มมาตรงปลายเตียงนะคะ ปลายเตียงก็จะมีตู้เสื้อผ้าแบบนี้เลย เปิดมาปุ๊บไฟติดเลยค่ะ ไม่ต้องกดเปิดเลย ตรงนี้ก็จะมาเป็นสองราวแขวนเหมือนกัน ก็คือชั้นนี้ก็สามารถที่จะถอดได้เหมือนเดิมเนาะ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะเน้นเป็นแขวนเสื้อแล้วก็เป็นแขวนกางเกงมากกว่าเป็นแบบพับค่ะ หลังนี้ก็เลยจะเป็นทำออกมาเป็นราวแขวนค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ จะเป็นตู้โชว์สำหรับเก็บกระเป๋า ตู้ตัวนี้เป็นไฟที่เปิดพร้อมกับสวิตช์ห้องค่ะ มาจนถึงตรงนี้ก็จะเป็นที่เขียนหนังสือนะคะที่เขียนหนังสือตัวนี้จะเป็นไม้ยาวไปเลยค่ะ ก็คือนั่งสำหรับอ่ะ enjoy นิดนึง ตรงนี้ก็เป็น take view ภายนอกได้ โอเค ก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นอ้อลืมไปค่ะ อีกอย่างหนึ่งทุกคน ก็คือตรงนี้นะคะ เราจะกรุเป็นผนังที่มันล้อกับทั้งห้องเลยเนาะ จะเป็นกุผนังสำหรับติดแอร์ค่ะ เพราะว่าหลังนี้ลูกค้าไม่ได้ใช้แอร์แบบฝังฝ้าค่ะ เขาจะใช้เป็นแอร์ wall type เนาะ แล้วคือเราบิวเต็มไปหมดทุกส่วนเลย เราก็เลยทำจุดติดแอร์ไว้ให้ตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นกล่องซ่อนบังรางม่านนะคะ แล้วก็เป็นแอร์กูด้านนี้ แต่งสแตนเลสกับสีให้เข้ากับบรรยากาศรอบห้องเลยค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็จะเป็นบ้านของโครงการ Pico River View สันกำแพงค่ะ ที่เราได้บิ้วอินกันนะคะ ส่วนใครที่ต้องการปรึกษาในเรื่องงานออกแบบพร้อมกับตกแต่งภายใน สามารถติดต่อเจนได้ที่เบอร์ หรือว่านี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ